I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
การก่อนกี้หนหลังครั้งเก่า ยกมาเว้าเอาตอนผู้เกิดรุ่น บุญกุศลสร้างโบราณท่านบ่ไล่ละสละของกินทานสืบสานนานมื้อ ผู้คนถือศีลสร้างถางทางเที่ยวท่อง เทียนแป๋งปองห้องล่องสำรองไว้เมื่อตาย แม่นสิทุกข์ยากไร้ไทไกลเพิ่นบ่ลำ ผู้ใหญ่ซอยสู้ซอยซ้ำนำค้ำลูกหลาน การเก่านั้นคันเห็นเป็นสุขคัก บ่ฮู้จักมักคุ้น คุณท่านก็เลี้ยงดู คนพลัดบ้านซ่านซมล้มป่วย ฮอดคราวซวยป่วยไข้ ไผฮู้ก็ซอยกัน คนอีสานนั้นอารีถ้วนที จวบมื้อนี้ดีฮ้ายคักหลาย มีรอยยิ้มอารมณ์ดีน้องพี่ บ่มีฆ่าบ่มีตี มีแต่สู้ซอยสร้างเมืองบ้านสืบสาน สุขสมแล้วเมืองใดบ่มีท่อ อีสานน้อบ้านข้อยเขาย่องกล่าวขาน สาวสวยล้ำงามใจกายาของ ยามละมองอยากได้ไปให้อีแม่แยงเบิ่งเด้ ของเด็กน้อยนายนางสอนง่าย พากันหลั่งหลายหลายเรียนรู้วิทยา เติบใหญ่กล้าการก่อความดี ผองไพร่พานพวกเวรไกลหน้า สงฆ์ซอยสร้างสอนโยมให้ฮู้ปอง ฮีตคองเก่ายึดยั้งโยงเยื่อต่อใย ผองไทท้าวเทิดทูนพุทธศาสตร์ ราษฎรซอยสร้างเมืองบ้านสืบสานท่านเอ๋ย ไทยทุกท่านเที่ยวท่องเมืองอีสาน ใจสราญรื่นรมย์รุ่งเรืองเมืองบ้าน สามสายน้ำเนืองนองน้ำทา โขงชีมูลผ่านเลี่ยง ลงเลี้ยวลวดไหล ไหลเลื่องเลื่อยลวดลงล่องลุ่ม โขงขุ่นขาวขวงข่อย ขัวข้ามขาดแคลน แดนดงดาวดูดีโดดเด่น ไทยลาวเป็นพี่น้องนั้นนานเนิ่นนับเนื่องมาพี่น้องเอ๋ย
ครับ มาเบิ่งวัตถุดิบที่เก็บมาเนาะครับเนาะ มื้อนี้มากินเจกันครับ วัตถุดิบ กะมีเสียงแทรกเข้ามาเด้อครับ เขามาหาเสียงในบ้านครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวัตถุดิบเนาะพี่น้องเนาะ กะอันดับแรกกะมีพริกครับ และเขือครับ มีพริกครับพี่น้อง พริก แล้วเขือ แล้วก็ผัก ยอดมันแกวครับ เดี๋ยวจะมากินเจกันมื้อนี้ครับ เมนูต้มผักครับพี่น้อง มียอดหมากเกินสับปะรด ไอ้นี่ลูกอ่อนก็ต้มกินได้ครับ ยอดสะปาย ยอดผักสะปายเขาว่านี่ครับ เดี๋ยวมาต้มกันครับ ครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เดี๋ยวเอาผักใส่เลยครับ ผักที่เก็บมาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หม้อเลยครับ จุบเลยครับ ใส่ลงไป ผักตัวนี้ใส่นำกันครับ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตคนก่อนครับ เฮาก็รอให้สักพักให้มันอันนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งมาปีนครับ เป็นเรื่องพริกครับเนาะ พริกผักให้มันน้ำมันท่วมครับ เสียงเขาเฮ็ดงานพี่น้อง เสียงเครื่องเจียเด้อพี่น้องเด้อ คันมีเสียงคักมันผมก็สิใส่เสียงเพลงกลบ เดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆ ก่อนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับบ่าวทองใบยูทูบครับ มากินลวกผักกันครับ มีแจ่วครับ มากับหลานสาวครับ แนะนำชื่อ
สวัสดีค่ะ หนู
เว้าแฮงทีนี้ เว้าดี เว้าแฮงบ่ได้ยินเสียง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแก้มค่ะ
มากินเลย มากินเลย
ผักอะไร
ผักครับ เป็นไง บ่เผ็ดบ่ เผ็ดบ่ มื้อนี้ให้หลานสาวมาออกคลิปนำครับ รู้สึกว่ามันจะฮ้อนแฮงครับ จักเหงื่อจักหยังไหลพี่น้องเอ้ย เผ็ด กินได้แต่ผัก จ้ำเลย มีสองผ้าครับ ผ้าหนึ่ง ผ้าหนึ่งข้างหลัง เขาบ่เข้ากล้องนำครับ <laughs> มีสองผ้าเนาะ
นี่อยากจะกินผักด้วย
คือว่าสิหิวแฮงพี่น้อง มีผัก เอิ้นผักกับหมากหยังเนาะ หมากแป๊บซี่บ่
สับปะรด
หมากสับปะรด
เสาวรส
เสาวรส อ๋อ
สับปะรด
เสาวรสครับ
เสาวรส
กินได้คือกันนะพี่น้อง เสียงยายแหววคือเสียงพี่สาวครับ ดูกล้อง
ไม่เข้ากล้องด้วย
มีรสขมๆ พี่น้อง ผักแป๊บซี่ ลูกเงือผมเนาะพี่น้องเนาะ กินหยังก็แซ่บครับ เพราะว่าหิวครับพี่น้อง กินกับผักก็แซ่บ ลวกผักครับพี่น้อง เป็นไง มันกินได้เนาะ เผ็ดเนาะ แจ่วอะ
พริกอะไรสีแดงจึ่ง
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง มากินข้าวกับผักพี่น้อง ลวกผักเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ให้ผมนะครับ แล้วก็ลืมโฆษณาด้วยครับเด้อ อย่าข้ามของผมครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ กับหลานสาวไปแล้วครับ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม